To พี่ภา Family. Come along with me guys. Come to join me. See what today I going to show you. Come on. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาเก็บผักกับพี่ภานะคะ พี่ภาต้องหมุนหา แดดหายไปอีกแล้ว หมุนหาว่ามุมไหน มุมไหนแสงจะจะไม่ทำให้ ภาพมืดนะคะเพื่อนๆพี่ภาจะนั่ง จะนั่งพาเพื่อนๆเก็บผักค่ะ พี่ภาเห็นผักนะคะ นี่นะคะ ผักนี่นะคะ เป็นคล้ายๆผักกระถินนะคะ อร่อยมาก กินกับขนมจีนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ภาจะเก็บได้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวพี่ภาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นเป็นกิ่งที่เล็กมากนะคะ เป็นก้านที่เล็กมาก เพราะว่าเขาอยู่ใน เขาไม่ค่อยได้ พื้นที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหญ้าดอกเหลืองๆกินพื้นที่เขาหมดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ภาเก็บได้เยอะๆ แล้วพี่ภาเอาให้ดูนะคะ อร่อยมากค่ะ เหมือนผักกระถินเลย ดอกเล็กมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ยอดยอดเล็กมาก แต่เราเอาแต่ เราสามารถเลือกเอาแต่ตรงนิ่มๆมันนะคะ ตรงยอดสุดๆมันแล้ว แล้วมันได้ไม่แข็งนะคะ ทานกับขนมจีนนะคะเพื่อนๆเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะคะ ขยับหน่อยนึงนะคะ ขยับหน่อยนึงค่ะ มันสะท้อนแสงนะคะมันมืด อยู่ตรงนั้นมุมมืดนะคะ นี่ พี่ภาออกไปเดินก็จะมีถุงพลาสติกไปด้วย เผื่อฉุกเฉินเจออะไร ไม่ได้เอาน้ำมานะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งต้องรีบกลับเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดินเดินมาก็ไกลบ้านอยู่นะคะ ตรงไหนที่ ที่หญ้าไม่ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะคะเขาก็ยอดใหญ่นะคะ ยอดเขาก็จะโตโต อวบๆที่ตรงนี้เขาไม่ไถนะคะ อย่างดีก็มาตัดหญ้า มาตัดหญ้าให้สั้นลงแล้วก็แค่นั้นแหละค่ะก็จะปล่อยเอาไว้ตรงโน้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆดู ดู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 ผักทั้งนั้น นี่ค่ะผัก ผักแม่เอ๋ยดูเป็นตา เยอะมากเลยเพื่อนๆ ยอดเขาจะก็จะประมาณนี้นะคะคือเขายังต้นเล็กอยู่ ใบมันจะเหมือนกันไปหมดเพื่อนๆแต่ถ้าเรามานั่ง มองสักแป๊บหนึ่งเราก็จะแยกออกว่า ว่าอันไหนเป็นเป็นหญ้าตั๊กแตน อันนี้เป็นหญ้าตั๊กแตนต้นเล็กนะคะเพื่อนๆ มันจะมีมันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะอีกอันนึงจะเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ จะเป็นต้นใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆดู อันนี้ เล็กๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในดงหญ้านะคะมันก็เลยมันก็เลยแก่งแย่งอาหารกันนะคะ พี่พานั่งไปนั่งมาก็เริ่มเมื่อยแล้วนะ ไม่ได้เอาน้ำมาดื่มด้วย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะผักพี่ภาเก็บมาแล้วนะคะก็จะออก ก็เอามาเก็บมาได้ขนาดนี้นะคะพี่ภาก็เอามาแช่น้ำเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะสะอาดมากเลยค่ะตรงในป่าตรงที่พี่ภาไปนะคะมันจะเป็นที่ พี่ภาก็ไม่ทราบนะคะมันเป็นที่ของหลวงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรนะคะ พอหญ้าขึ้นยาวนิดนึงเขาก็จะมาตัดนะคะแต่ไม่มีการไถ แต่ไม่มีการไถหรือว่า หรือว่าไม่มีการ เอ่อเอาสัตว์มาเลี้ยงนะคะไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ พี่ภาจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะพี่ภาจะเอาทานกับขนมจีนนะคะ เขาเรียกหญ้าตั๊กแตนนะคะแต่เป็นแต่เป็นชนิดเล็กนะคะเพื่อนๆ มันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ อวบกว่านี้นะคะยอด ยอดโตกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กๆนะคะแต่เวลาที่เขาเป็นดอกสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ภาเคยไปถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะดอกสีม่วงสีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยงามมาก ผสมกันหลายๆอย่างนะคะดอกไม้ แต่ช่วงนี้พี่ภาว่าจะไปดูทุ่งหญ้านะคะก็เลยไปไปเห็นตั๊กแตนก็เลยได้คลิปเก็บ ผักตั๊กแตนมาให้เพื่อนๆดูคลิปหนึ่งแล้วก็ได้คลิปดอกไม้สวยๆอีกคลิปหนึ่งค่ะ พี่ภาก็เลยแยกกันลงนะคะโอเคนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ อ่า ชอบนะคะที่ได้ผักแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะพี่ภาเอาเก็บเอาเม็ดมันปีที่แล้วมาโยนใส่หลังบ้านของตัวเองนะคะแต่ไม่ขึ้นนะคะ ไม่เห็นขึ้นเลย นี่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่ภาก็ถือโอกาสนะคะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยตรงนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะกดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนี่แหละค่ะชีวิตต่างแดนของพี่ภานะคะ ว่าเราอยู่ยังไงกินยังไงนะคะ คือมันไม่มีผักกระถินผักอะไรให้เราทานได้เต็มที่เราก็ต้องหาอะไรที่ใกล้เคียง พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ